ชอยจุชอยจุท่านผู้ชมชอยจุป่าเด้อ มาเด้อมาเด้อมากินกัน บีบบังนาวใส่ คาเสื้อมันนิดนึงเนาะ ขาเนาะ
ยูซีคือเก่า คือเก่าพี่น้องคือเก่า
นี่ท่านผู้ชมมาห่อ ห่อคักเลย นี่ เอาเอา
เลยเลย
นี่ มายอดยอดยอด ขาเนาะ สบายดีท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกับบ่าวภูไทคือเก่าเนาะ วันนี้กับบ่าวภูไทสิพาท่านผู้ชมมาหาปลาท่านผู้ชม หาปลาตามสีเซโปนเนาะ หาอยู่หากินในเก่าท่านผู้ชมไป นี่สิมาหาปลา แบบสดๆกินแบบสดๆนะท่านผู้ชมเนาะสีชอยจุ ปลากินเนาะสีชอยสีชอยจุดิบๆนะท่านผู้ชมเนาะ พาท่านผู้ชมไปหาผสมกันเนาะว่ามันสิมานอยู่บ่มื้อนี้เนาะก็คือสิมานอยู่ท่านผู้ชม ทีมงานเรากำลังเอาอยู่เนาะ นี่ท่านผู้ชม ทีมงานหากำลังตกหมองเนาะ แล้วก็สิไล่มาท่านผู้ชมไล่มาก็สิกวดเนาะ สิกวดเอาปลาท่านผู้ชมไป ปลาน้ำ ปลาน้ำน้อยท่านผู้ชม โอ้ปลานี่ โอ้ มาเยอะมาเยอะเยอะเยอะ เห็นป่ะเห็นป่ะขาวๆเลย นี่ท่านผู้ชม เห็นป่ะขาวๆนี่ โอ้
โอ้ไปเลย
ไปเลย ปลาเติบบ่
ป่าที่โบ้ยขึ้นมาดูอะไร โอ้ยโอ้ย ยังก็ค่อยกันยิกกำกำไปเลย
นี่เลย
ไปยิกปะ
ปลาเติบบ่
อืม เอาทำผม
นี่เสร็จปูมือ <laughs> นี่ทีมงานเรา
อุ้ย
นักล่านักล่าป่ามื่อนี้แล้วเนี่ย
โอ้
โอ้มาจนแบบนี้เนาะใครแน่เนาะแบบนี้เนาะ พอวางแน่แบบนี้
กวาดทั้งโกงเลย
ก็
กวาดทำไม
บ้าตัวท่านผู้ชม โอ้นี่ท่านผู้ชมป้าสุดยอด เออ พี่ แบบนี้เนาะ นี่ท่านผู้ชม นี่ปลานี่ ยอดยอดยอด นี่ท่านผู้ชม นี่สุดยอดสุดยอด ยิกยิกโหนะ นี่
พ่อมูมาหาสมองเลย
แม่เลย
เออ
เอาอีกบันหนึ่งอันนี้เอาอีกบันหนึ่ง
เดิน
ปลาจะชอบ
นี่ครับ
ปลาลุด
รุดบ่ มีนะมีมี
เก็บเอา
เยอะ ฮัลโหล มาดิ มีครับ ปลาพอดีกินไปเนาะ สามีพอดีไปกินปลา
บอกอะไรมาหม้อเลย
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว หม้อแม่มาเมื่อกี้นี่ ทามอยู่เนาะเอาบอกกลอกกลอกเชยเนาะ เชยสิยาเว้ย ใช่ทำสมเว้ยพอได้กินอยู่เนาะมื้อเนาะ
มือใช่ชิวๆนั่งชิวๆก้อนเลยไปไปไหน
ไอ้ชิวกันละ อย่าช้าโอ้ยมื้อหน้าอีกมื้อหน้าอีกเนาะ
อยู่ก็ได้อยู่
เว้าอยู่เหินอย่าไปอยู่เหิน พอได้แล้ว
กี้นี่ว้าว
ว้าวจะถือเอาบ่เอาบ่กลอกเอาลอก
ไปไหนไปเราเงี้ยจ้ะ
อืม
เอามาสิกิน
นี่ท่านผู้ชม มันอยู่เนาะ เอาจักสามบาทพอเนาะ พอได้กิน เอ้า มันยังมีมันยังมีบดบ่น้ำน้ำน้อยนะ
อืม
อืมยอดยอดยอด พอดีเอสพอดีซอย สองตอนเนาะ สองตอนพอดีสามตอนคือตาว่าเมื่อกี้นี่ เขากินว่าเมื่อคืนเขาลงกินมีซอยเลยตัดเครื่องโว้ตะ นาวแล้วปะ นี่ครับผมบ่
เอาเลย
นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ดาวดาว
มานมานมา
ลืมกลางคืนเนาะ กลางคืนมันสู้ไม่ได้เนาะ
ความเนาะกลางคืนสู้ไปได้กลางคืน ไปฮอนอีกมือมือถือก็ฮอนกลางคืนกันยัง ได้ดอกกลางคืนกัน
ทำไปเชื่อเลยแล้วปลาไปเนาะ
มันน้ำป่า
จำเอว
แม่มันอย่างเงี้ย
นี่พุทธอ้อนี่เบิ่งปลาไหลฟ้าก่อน นี่คือเขา
เออ
พูดเป็นเลย
จาก
เนี่ย
โอ้ยยาเปิ้แกป่าโอ้ยแกป่ากระเทงกับใครมันได้นะ อืม
มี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 ต๊อกเลย
นี่ท่านผู้ชมโอ้สามสิกินท่านผู้ชมเอ้ย มาก็ เหียน้อย เหียหลุด
เอาเลยเลยเอาเลย นี่กูดึงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอา
เอาลมนี่บ่ ไล่ลงมาเถอะ ตอมตอมหาทุนเนาะขอตัว
เอาบน
เอาเอาหลอกมา ไปท่านผู้ชมไปรุ่น บาทใหม่อีก อันนี้ก็พอได้กินอยู่ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมบาทหนึ่งเนาะ ก็พอได้อยู่ท่านผู้ชมไป หลายเติบอยู่ พอได้กินอยู่ดอกมือนะพอได้จำแจ่วอะไรเนาะ ไปไปรุ่นลงไปอีกท่านผู้ชม ทีมงานเรากำลังตกหมองอีกเนาะ ปลาเปิ้ลอะไร ปลานิน มาแล้วมาแล้วมามาคือดู ใหญ่ป่ะ ไอ้เรื่องมันจะขาเชยมองหน่อย
โอ้ยอยู่ข้างนอก
ถึงเนาะ โอ้ท่านผู้ชม บ่บ่ มาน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  ปีกเนาะตัวเนาะ อันนี้เนาะ ซอยเลยเนาะ จุดไหนบาปไรสีซอยให้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะสีจุเนาะ จุแบบดิบๆเลยสดๆเลยนะ
ฟ้าดึงเลย ฟ้าดึง มองกิน โอ้ยเลยไปไทย เบอร์ที่ชุดก็คือในไทย
เอ๊ะฉันจะกินแล้วฉันนี่กะลาเติบเอาเท่าไรเป็นกะ
เอาก็
ที่มา ตุ่มอันเดียว ไปเบอร์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวพอป่ะ
นี่เนาะฉันนี่ จับมาตะมองเลย
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เนี่ยพอเลยพอ
อืม โอ้ยลาเติบแล้วพอแล้วพอแล้วฉันจะกินจะมีกันเนาะ
หาบอลหุ่มๆกัน
นี่ ไป
เอาหาดิ
นี่นี่เอาห่ม
คุณนะผม ว่านั่นเจอ นั่นบอลเป็นผักนั่นได้ผักเลย หน้าบอลผักไปหาผักตู่มาลาดหินหมดเลยให้เลยบอลในผักตู่
นี่ท่านผู้ชม สีกินแบบดิบๆให้เบิ่งทำเด้อตาเบิ่งเด้อ นี่จำ คุย คุยโอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่ครับผู้ชม คุยเลยคุยเลย นี่ นี่บนนี้นะบนกินเฮา โอ้ย ปลาปลา ถือปลาลง ร้านนี้เนื้อปลาป่ะ กำลังใส่ขี้ปลาท่านผู้ชม เนาะปลาเฮาเนาะมันนี่ก็ได้พอได้กินอยู่เนาะ ซอยพอได้สามคำพอดี นี่ท่านผู้ชม ซอย ตำแจ่ว คุยเลยท่านผู้ชม ยอด อาหารแบบบ้านๆ นี่สกินดิบนี่สกินดิบไปเบิ่ง กินแบบไม่เชื่อมะนาวเนาะแบบแบบบีบมะนาวนะกินได้บ่ แบบ
กินได้
กินได้บ่
กินเดี๋ยวตู้กินเดี๋ยวตู้
กินแล้วตัวได้เนาะ
ก็
ย่อนะปลาปลาเป้าวะไม่กินบ่ อันนี้กินเนาะ ซอยจุซอยจุท่านผู้ชมซอยจุป่าเด้อ มาเด้อมาเด้อมากินด้วยกัน บีบบังนาวใส่ คาเสื้อมันนิดนึงเนาะ
สองหน่วยนี่มันหนาว
เออสองหน่วยเลยสองหน่วยก็พอแล้ว
ไรเลยกับไฟไร
ทองจะสู้ไป
นี่ จำแจ่วคุ้นๆท่านผู้ชม เป็นปลาเด่นตัวนี้ ยอดยอดยอดอาหารนี่ ตัวหนึ่งเราเสียสามขับหรือสี่ขับมาท่านผู้ชม ตัดเครื่องตัดเครื่อง นี่
ในป่า
จำพระจะทานกินเนี่ย เนาะ ลงมือเอาไปนี่ จะที่ไหนกันเลยเขาก็ลงเลยทำเลย นี่ท่านผู้ชม
นี่จุกน้ำอะไรไม่ได้เตอร์นะ
พักมีมากำชื่อเนี่ยเนี่ย ช่วยมั้งกำมาคืนนั่นก็ได้เหมือนกัน พักสลับชนะกำมานี่
มีทางก่อนนะเนาะ
ล่างแล้ว
เออมาคือมากอะไร
มาคืนนั่น
เครื่องเครื่อง
นี่ผัก
อืม
ไว้
อืม
อย่ามาเถอะจะไม่อยู่นั้น
มาเด้อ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  ลงมือได้เลย อืม ผักเนาะ
ยูเซ่คือเก่า
ที่เราไม่น้อง
นี่ท่านผู้ชม มาห่อ ห่อคักเลย นี่ เอาเอา
นี่เลย
นี่ ว้ายอดยอดยอด ขาเนาะ
เอาให้โบง
นี่ นี่เอาหูเนาะ เบาเนาะ ทางแคมของเนี่ย ได้ทำกอห่อเนาะทานทานตัวเบาเนาะ
โอ้ไก่
ใกล้ยื้อรังเหินก็ได้ มีเพื่อนก็ยิงด้วยนะ
ได้ป่ะ
มันลงเบิดว่ะ ดับแต่หึงอ่ะ
อืม ไร
เลย
เอา
ไปเมื่อให้เล็ก
อีแพ้ได้อยู่หานี่เนาะ
เอากระผู
ชวนเนาะ นะ
ร้อยยาวอยู่
ไปมันแห้งเล็กได้แต่มาคือคนอันยังนี่
นี่เนี่ย
ผมอิ่ม
ฝั่ง
มีแซ่บ
เดี๋ยวนาว
ไม่ชอบกินของแก่ เอา
ยิ่งแก่ยิ่งมันเลยวะ
ไปมันเลย
ต่างต่างมันเออเนาะ
สัตว์แก่เลยเพราะว่าอยู่ได้ ไอ้เซฟได้สัตว์
ก็ห่อปิ้ง
โอ้ยไปอีก
เรื่องแบบเอามาเนาะ ต่อเรื่อง
โอ้
ไปไปเก็บเก็บเครื่องเก็บเครื่องเมื่อมาเนี่ยกลับมาทำสบายมาเนี่ย
เล็กกันเลยมันหักเออขาวไม่เอาลูกมาเลย
เก็บข้าวเก็บของเก็บเครื่องเมื่อมาเนี่ย
หลัก ไม่จีนตัดเม็ด หลัก
เอาท่านผู้ชม เอากินอิ่มเนาะสิเมื่อได้ท่านผู้ชมนี่ สิกลับมาเนาะ ธรรมชาติท่านผู้ชม เอามาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ชม ไปเขาเบิกขอขอบใจอะไรเนาะ เจอกันที่คลิปหน้าท่านผู้ชมว่าบ่าวไพรสิพาไปทางไหนเนาะ สวัสดี